ภาคอุตสาหกรรมก็ต้องถือว่าเป็นภาคที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดนะคะ แต่เพื่อรับมือกับวิกฤตไฟฟ้าในต้นเดือนเมษายนนี้ จะมีวิธีการอย่างไรในการเตรียมการไปติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
เป็นที่หวั่นวิตกถึงวิกฤตพลังงานที่จะเกิดขึ้นอาจกระทบต่อภาคการผลิตของอุตสาหกรรม เพราะใช้ไฟฟ้าเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตไฟทั้งประเทศ ทำให้ภาคอุตสาหกรรมจึงเริ่มตื่นตัวหาทางรอดรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น การใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าเป็นทางออกหนึ่ง นอกจากจะช่วยลดความสูญเสียของพลังงานลงแล้ว ค่าใช้จ่ายและต้นทุนในการทำธุรกิจก็จะถูกลงด้วย จึงเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการควรให้ความสำคัญอย่างจริงจัง
โรงงานจะต้องมีกลุ่มกลุ่มพลังงาน ซึ่งตรงนี้จะต้องมาช่วยกันดูว่าโรงงานตัวเองนะมีการมีจุดรั่วไหล จุดที่จะต้องตรวจเช็คยังไง สามารถจุดไหนที่จะจะสามารถที่จะลดค่าการใช้พลังงานได้
เช่นโรงงานอุตสาหกรรมแห่งนี้เรียกว่าประหยัดพลังงานในทุกขั้นตอน ทั้งการเปลี่ยนและเลื่อนเวลาการทำงาน จากช่วงที่จะมีการใช้ไฟมาก การวางแผนเปิดปิดการใช้เครื่องจักร ไม่ให้เดินเครื่องอย่างสูญเปล่า ลดอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศ ปิดไฟในส่วนที่ไม่ใช้งาน และให้พนักงานสวมเสื้อผ้าที่บางเบาสบาย ส่วนกระบวนการผลิตก็มีการนำไอน้ำกลับมาใช้ใหม่เป็นพลังงานความร้อน
อย่างการลดการใช้ไฟปิดโดยที่ไม่จำปิดไฟโดยที่ไม่จำเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขาช่วยชี้บ่งให้เรานะคะ ในหลายๆโครงการหรือว่าเราเห็นว่าพลังงานที่เหลือใช้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอานำกลับมาใช้ใหม่ได้บ้างบ้างไหม
วิธีการนี้ผู้ประกอบการจะสามารถลดรายจ่ายได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ประหยัดการใช้ไฟได้ สองพัน กิโลวัตต์ และทำให้เกิดแรงจูงใจที่อยากจะสานต่อการประหยัดพลังงาน แต่สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ประเทศรอดพ้นจากวิกฤตปัญหาพลังงานไปได้ คือจิตสำนึกของคนไทยที่พร้อมให้ความร่วมมือร่วมใจกันประหยัดการใช้พลังงาน การประหยัดพลังงานแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่านั้นนะคะ ก็ไม่ควรทำเฉพาะเพียงแค่บรรเทาปัญหาในช่วงเกิดวิกฤตพลังงานเท่านั้นค่ะ แต่เราควรปลูกเป็นจิตสำนึกในการประหยัดพลังงาน เพื่อให้ประเทศของเรานั้นมีพลังงานใช้อย่างยั่งยืนค่ะ